เอาละมาเกมที่2กัน นี่สินะคือสถานที่ที่พบเห็นจอร์จเป็นครั้งสุดท้าย
จอนนี่จอร์เจียพิกกี้
บอกว่าจอร์จไง
ก็นี่ไงเขียนจอร์เจีย
นั่นเสียงอะไร
จอร์เจียคุกกี้
กูคิดทำลายวิดีโอนายหมด เขาอ่านว่าจอร์จจริงๆเขาเขียนอย่างนั้นแต่เขาอ่านว่าจอร์จ กูคิดไม่เรียนอังกฤษอะ
โอ้ ไม่
เราต้องออกไปจากที่นี่
ฉันต้องออกไปจากที่นี่
กูคิดไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวว่าตายอ่ะ อย่าไปตรงหน้าประตูเพราะมันคือจุดที่พิกกี้จะเกิด
คุกกี้ไปตรงไหนวะน่ะ
พิกกี้ใกล้เกิดแล้ว
อ๋อคุกกี้
กูคิด
ขึ้นชั้น3เนี่ย
ด้านล่างห้องโถงมี อันนี้อยู่
อ้ายมันมาแล้ว
ฟันเฟือง
แล้วคุกกี้จะทำไงวะเนี่ยขึ้นชั้น3เนี่ย แล้วคุกกี้จะโดดลง
โอ้โห กูคิดอย่าตายอีกก็พอ
คุกกี้
กูคิดด้านล่างมีฟันเฟือง
เดี๋ยวคุกกี้ไม่เงิน
กูคิดแอบ ไขประตูแดง
เอ้ยมันมามันกัดตูดคุกกี้ มันมาแล้ว
แนวประแจก่อนเดี๋ยวกูคิดชั้น3มี
เอ้ยมันไล่คุกกี้
ชั้น3มีกุญแจฟ้านะ
มันไล่คุกกี้
อ้าว กูคิดเธอไปแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หนีไปแล้วแล้วโอเคนาขาดแล้ว
Help me
หนีต่อไป เออจุกจุกจุก
อ้ายมันกัดตูดคุกกี้
ไป
โอ้ยกูคิดไม่ชอบหมูเลยเดี๋ยวต้องกินเกาเหลาเลือดหมูแก้แค้นหน่อย
เป็นผีอีกแล้ว
เฮ้ย
เปิดกุญแจฟ้ากัน เยี่ยมได้ค้อน เอาละ เอาค้อนทุบหัวมันเลยดีไหม
ดี ทุบเผื่อกูคิดด้วย
แต่นะว่าไม่ได้ ทุบแล้วทุบแล้ว เยี่ยม ใครลุ้นคอมเมนต์ด้วย เพราะมันลุ้นมาก มาดิ ไปแล้ว ต้องเอาฟันเฟือง เยี่ยม เฮ้ยเจอกุญแจส้ม เร็วเร็วเร็ว Come on โอ้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แอบก่อนเผื่อได้ มาแล้วมันมาแล้วทุกคน โอ้ my god ต้องการค้อนอ่ะ ลืมไปว่าด้านล่างมีที่ตอกอยู่ แต่เพิ่งใช้บูสเตอร์เลยอะ ค้อน รีบลงให้ มันอยู่นี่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  ปิดประตู ปิดประตูอีก ไปเร็ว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  เฮ้ยเจอตู้เซฟสีม่วง ลุกเข้า แต่ไม่เจอกุญแจม่วงนะโอ้โห ไปละ พิกกี้กาก โอ้ตามมาติดๆเลย ไปแล้วครับ ต้องการโขดปะ เออโขด เฮ้ย มันติดบั๊ก มันติดบั๊ก ไงครับ ไงครัช ไงครัช ไปแล้ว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  ในห้องน้ำมีอะไรปะ เยี่ยมได้ไหมมา โอ้โหโอ้ กู ว้ายพิกกี้มาแล้วไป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 แล้ว เจ๊ปอจะมา EP 4นี่ถ่ายอยู่ ปิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ปิด ทุกคนประแจอยู่ไหน หาไม่เจอ ประแจ เอา จุกครับจุกครับ เอาแล้ว4 นาทีครึ่งสุดท้ายทุกคนปิดประตูใส่หน้ามัน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเคหมูมันไล่กัดนะอยู่ โอเคโอเคโอเค เอ้ย อ๋อไข่เลยด้านหน้าไปแล้วโถเอ้ย มันจะนี้ทำไมนะ ลงมาดิ ลงมาดิ อยากตีนักก็มาดิ มาดิ ฉลาดมาก มาดิ นายจริงก็เข้ามา คอนเฟิร์มเขียว อันนี้เราไขประแจครบแล้วนะทุกคน เก็บ booster แล้วได้ green gear เยี่ยม ต่อไปนะเราจะไปที่ warehouse เราก็จะไข เรียบร้อย กุญแจขาว โอ้แต่เสียดายเหลือแค่โคด โคด กูคิดนะเหลือแค่โคดนายก็ผ่านแล้ว
โอเคสู้ต่อไปนายจัง
กูคิดกลายเป็นผีแล้วหากุญแจม่วงให้หน่อย เร็วเข้า เวลามีไม่เยอะ เจอแล้ว ในที่สุด กุญแจที่เราหามานาน มีอะไร มีปืน เอาละ เอาละ
นายเป็นเด็กพกปืนด้วยเหรอ
นี่นายไปยิงไอ้หมูอะอยากให้นายยิงวะล่ะ
โอเคโอเค
เคมันสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวนะ ในนี้มีอะไร ตู้เซฟเหลือง กูคิดกลายเป็นผี กลายเป็นผี หากุญแจเหลืองให้หน่อยเร็ว
กุญแจเหลืองฮะ
เออ เหลืองนะ
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนอะ อ๋อ นายเจอแล้ว นายเจอแล้ว
ค้อนกับ
ไม่ค้อนตอกไปทั้งหมดแล้ว
กุญแจขาว
นั่นแหละ นายขายไปแล้ว
แล้วหาอะไรอีก
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วฮะ
ใช่ เฮ้ยโคตร เดี๋ยว จุกก่อน กูคิด เราผ่านแล้ว เราผ่านแล้ว
เดี๋ยวกูพี่ ลองเดินข้ามสะพานตรงนี้ก่อน
หลอกไอวีพิกกี้
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
มันไปแล้ว
อะไรน้ำเงินเนี่ยคืออะไรเนี่ยนาย
เห็นพิกกี้ไหมโอเค โอเค โอเค
น้ำเงินน้ำเงินนี่คืออะไร
มันแค่เป็น booster โอเค ผ่านแล้ว yes
เย้
เย
เย้
้ ผ่านแล้ว
โอเค
โอเค ออกเลย คุณได้ออกจากบ้านหลังนี้แล้ว
skill skill อะ skill